ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาทำการใช้สูตรสุ่มเจอบอทและจะเจอบอทหรือไม่มาดูกันเลย
Sipping on my cup, got my photo. Sipping on my cup, got my photo. You know she love the camera. Snapping the picture the way she be moving, I love the camera. Sipping on my cup, got my photo.
เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็ผม SRTKY Channel นะครับผมวันนี้เนี่ยผมไปเจอคลิปของคลิปต่างประเทศคนหนึ่งนะครับเขาใช้วิธีเจอบอทในเกม Free Fire นะครับ แต่ต้องเป็นตาแรกของวันนะครับก็คือแต้มแรงต้องเป็นตาแรกของวันแบบนี้นะ นี่ครับตรงไหนเนี่ยหาไม่เจอนี่ หายไปไหนวะ นั่นแหละครับท่านผู้ชม มีวิธีหนึ่งนะครับผมก็ไม่รู้ว่าช่วยได้หรือเปล่าครับ ซึ่งเดี๋ยวผมลองดูแล้วก่อนนะครับวิธีก็คือกดไปที่ตัวละครครับสับมั่วๆเลยครับ
Anyone? I didn't.
สับตัวละครมั่วๆเลยครับถ้ามีไม่มีก็สับได้หมดเลยครับ
Big. Learn.
It's
Don't my
อย่าเชื่อนะ
I'll go fast.
Can you?
เดี๋ยวผมขอเวลาสับสักพักหนึ่งแล้วกันนะครับ
Let's.
โอเคเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนั่นเองนะครับผม ก็เอาไม่รู้ว่าจะเจอบอทจริงไหมนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาลองดูกันนั่นเองนะครับ ขอเวลาหาห้องสักครู่นึงแล้วกันนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมตัดภาพไปตอนหาห้องเจอแล้วกันนะครับท่านผู้ชม นะครับท่านผู้ชมเราก็หาห้องเจอกันแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเจอบอทจริงไหมนะครับ ซึ่งแรงค์ผมตอนนี้อยู่ที่แพลตินัม3นะครับมาดูกันว่าจะเจอบอทไหม จากเสียงมันไม่น่าใช่แล้วนะครับท่านผู้ชมดูจากเสียง
It was a nightmare to be stuck on the island.
ไม่ได้นะคะท่านผู้ชมวิธีนี้
But also a good dream too, kinda.
เฮ้ย
You know, with her.
คนวะ เดี๋ยวก็ไหนๆก็ไหนๆเดี๋ยวลองไปเล่นสักตาหนึ่งแล้วกัน
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด
บอกแล้วกัน
สู้อย่างมีสไตล์
สิเปเนาะ ก็เป็นการเล่นสักเล่นให้ดูสักตาหนึ่งแล้วกัน ทำไมคนมันโดดเยอะจังวะ มันแผนที่ที่เล็กมากๆนะครับซึ่งมันมีจุดหนึ่งที่ ผมค้นพบความลับ Free Fire นะครับผมจำไม่ได้ว่าอยู่ที่เมืองไหน ตรงนี้ปะ ไม่รู้ดิ
I don't know where we are,
ไว้มีโอกาส เดี๋ยวผมมา
but I'll get us out of here, Kelly.
ถ่ายแล้วกันนะ
I promise.
บอกโคนปะ เออบอกโคน ไม่รู้ว่าไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้แล้วกันนะครับ ความลับในแมปเนี่ยแผนที่ Nexta นะครับ ตามจริงผมไม่ค่อยชอบแผนที่นี้ผมชอบเกาะสวรรค์ แล้วซึ่งผมก็เบื่อเกาะสวรรค์แล้วไม่รู้ว่าเพื่ออะไร แล้ว GM ก็ดันชำระบาปไม่รู้หายไปไหนแล้วนะครับ เล่นตอนเด็กๆก็สุ่มเจอโคตรบ่อย ผมก็เล่นในแรงผมไม่เคยสุ่มเจอแดนชำระบาปเลย แหลกจังวะ แหลกอย่างแหลกเลยเล่นธรรมดาไม่เคยแหลกอัดคลิปแหลกปั๊บ อะไรวะเนี่ย หรือจะ ผมได้ยินเสียง มาจากทางซ้าย ไม่แน่ใจว่า มีตัวนะผมเห็นตอนมันโดดอยู่ นี่เห็นตรงนี้ไหม ตรงบ่อโคลนนะครับ เห็นหรือยังครับ ไอ้ไม้สีฟ้านี่อยู่ตรงบ่อโคลนมันแตกได้ทุกอันนะครับ แต่ผมยังไม่อยากยิงมันจะไปล่อทอร์ปิโนนั่นแหละครับ มันจะไปล่อนะเดี๋ยวนะครับมา มันจะไปล่อ ไม้สีฟ้าทุกอันนะครับสามารถ ยิงได้ในบ่อโคลนนะครับส่วนที่อื่นอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะ มันน่าจะไปแล้วมั้งน่ะ แตก ผมเห็นมาแค่ตัวเดียวนะ ไม่รู้จะมาหรือเปล่า น่าจะเป็นตัวเดียวกันนั่นแหละ โอ้ M14 ไม่น่าอัพเลยว่ะ เอ็ม8ไม่เล่นเกมโอเค เวกเตอร์คู่ไม่เอาหรอก แต่ก็ถ้าเจอเวกเตอร์คู่ผมก็ร้อง ขึ้นหมีดีกว่าเนาะ เพนนี้ เพนดีกว่า ทางซ้าย
Double kill.
โอ้ ไม่เป็นไรท่านผู้ชม บวก26โอเค ซึ่งก็ข้อสรุปของคลิปนี้นะคะก็คือ วิธีนี้ใช้ไม่ได้ผลนะคะสำหรับการสุ่มเจอบอทนะครับท่านผู้ชม ก็ วิธีนี้ใช้ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันก็ถ้าใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ บายสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้านะครับผม
3, 2, 1.